คันคลิปนี้ถึง 100,000วิว
บุย
วุ้นสีใส่
อีหลีคลิปเนี่ย
แม่นคลิปนี้คันถึง100,000วิววุ้นเส้นสีใส่บิกินี่ เอาขึ้นหัวปกคลิปไว้เลยว่า ถึง100,000วิววุ้นเส้นจะใส่บิกินี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย
สวัสดีครับ
ช่องหยังช่องหยัง
ช่อง channel
โอ้ยหากินคนเนอะเปิดคลิปมากกูก็หัวโลดช่องมักม่วน channel
มักม่วน channel
แพรวพราวสายอีสาน
ข้าวข้าวไข่สาด
สายันวันลุง
สาววันมินดุง
มื้อนี้ผมจะ
น้องจีผ้า
พาไปใส่
ไป
ไปใส่
ไปฝรั่ง
ไปหาฝรั่ง ไปหาฝรั่งเฮ็ดหยัง ไปย่างย่างเอาสิไปถามเพิ่นอีหยังถามเพิ่นว่า เจ้าสิเอาวุ้นเส้นอีหลีวะถามเรา
เจ้าจะเอากับผู้เสียงนี้บ่
หวังว่าสิได้อยู่นั่นน่ะแต่ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ก็บ่แน่ใจเด้
เจ้าขึ้นไปยืนเทิงพุ่นค่อยสิถึงเพิ่น เจ้าขึ้นไปยืนเทิงพุ่นค่อยสิถึงเพิ่น
อี
พุ่นพุ่นพ่อใหญ่เรายืน เออเราสูงเจ้าต้องขึ้นไปเทิงเทิงเออ ถามไหม
เอาก้อนยางยืมกันจ้า
อืมถามไหมพ่อใหญ่เจ้าสิเอาวุ้นเส้นอีหลีบ่
พ่อใหญ่เจ้าจะเอาผู้เสียงอีกเลย
เออว่าสิไปเอาอยู่
เจ้าก็บ่เกรงใจข่อยแน่หวะ
เจ้าก็บ่เกรงใจให้นะ
ห่วยเจ้าเอาน้ำเพิ่นแล้วบ่
ก็แน่อยู่
โอ้
ตอบไป
เนี่ย
เออ แสดงความเป็นเจ้าของเลยแหม
เออ
ก็แน่อยู่ได้อันนั้นเทื่อนึงแล้ว
ฮะ
ได้อันนั้นเทื่อนึงแล้ว
โอ้แต่อันนั้นแค่นึงอ่ะ
อันใดล่ะ
เอออันไหนวะ
ได้เลียขาเขาเทื่อนึงแล้ว แม่นบ่
เรียกเขา
เขาให้เลียบ่เขาให้เลียหม้องใด
หมดแล้ว
ยังไงโอ้ยโอ้ยผมบ่เอาแล้วนะถ้าเจ้าเรียกก่อนเด้ผมบ่เอาเลยว่า
พ่อใหญ่เอาอยู่ว่าเพิ่นเลียก่อนล่ะ
เออผมบ่เอาแล้ว ถ้าเจ้าเรียกก่อนผมบ่เอาดอกเว้ยบ่เอาทีหลังเจ้าเด้
นั่น น่ะ แบ่งกันก็ได้ดอกอะแม่
เออ
แบ่งให้ก็ได้
โอ้ thank you thank you thank you
เจ้าสิเอาส่วนไหนเอา
เออเออ
เจ้าสิเอาส่วนไหน
ผมเอาส่วนสำคัญนี่ละ
พ่อใหญ่เอาส่วนเทิงหรือส่วนล่าง
ล่างนี่ละ
เอาไอ้ยักษ์เจ้าสิเอาส่วนไหน
มัน
เพิ่นก็ได้
เอาส่วนเทิงมันบ่มีหยัง
ฮะ
ส่วนเทิงมันบ่มีหยังเด้
เออมันก็เอาบ่ถึงอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เอาส่วนขาก็ได้วุ้นเส้น
เออ
สิเอาส่วนขาว่าซั่น
เนี่ยเห็นทำนาบุญแล้ว
โอ้ อันนี้คือมาแสดงความเป็นเจ้าของแมันบ่
เออ
มาเป็นเจ้าของเจ้าของวุ้นเส้นคือผู้ใดมาไกลวุ้นเส้นบ่ได้แมันบ่นี่
ห่วงนะ
หวงไว้
บ่ได้หัวดอก
แน่บ่ได้หวงคือมาถามเพิ่นซั่นเอา
ถามมันสิ
ถามซื่อๆอย่าได้ยินว่าไปกระซิบเด้อ
อืม
ไปบอกเพิ่นแน่ว่าวุ้นเส้นเป็นเมียข่อยแล้ว อย่าให้ได้ยินว่าจั่งซี้เด้อ
เออ
แม่นบ่
แม่น
เออ
เออ โอเคแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น
โอเคเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ผมจะถอยเลยนะ ผมยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้
ความหล่อ ความบ่สูงของเจ้า ผมยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้เลยที่จะไปเลียขาเขาก่อนเด้ ผมบ่เอาแล้ว ผมบ่ไปเลย
ตายแล้ววันนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ บ่เอาแล้วเนาะ
บ่เอาแล้วอีหลี
มันจะขี้เกียจวะ
โอ้ย ตาย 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 มานี่บัดนี้ มาทางพี่ สิพาไปหาวุ้นเส้น เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
ดีใจ
ตื่นแล้วยัง
ตื่นแล้ว ถ่ายงานมื้อสุดท้าย
อย่าว่ามื้อสุดท้ายมันบ่ดีอีหล่า
โอ้ แม่น อันถ่ายงานมื้อ
มื้อนี่แหละก็พัก
นี่ก็แล้วก็พัก
เออ ต้องมาจังซี่ว่าให้เป็น
พักยาว 15 มื้อ
พักยาวอีกเดือนหนึ่งดิ อัน หันมานี่
โอ้ เจ็บ
เป็นอีหยัง
เป็นสิว มันเป็นสิวหรือมันเป็นอีหยัง
มันไข้แล้ว มันเป็น เฮาแพ้เครื่องสำอางนั่นล่ะ เพราะว่าแต่กี้วุ้นเส้นมาน่ะ บ่ได้เป็นบ่ล่ะ เพราะเฮาแต่งหน้าคักๆ แล้วก็ผื่นก็มาเริ่มขึ้น
มันหยังไอ้ยักษ์ เจ้าสิมาเว้าหยังกับข้อย
เออ เอามาแม่ มาแม่
ไปสุดบ้า
มาแม่ ถามเขาว่า
ไอ้ยักษ์ เจ้าสิรับผิดชอบบ่
โอ๊ย
<laughs> อิหยัง อิหยัง มันเป็นหยัง
มันอ้วน
อ้วนเว้ย
มันอ้วน เจ้าก็ไปถามเขาว่า คันพ่อใหญ่ฝรั่งมาจีบสิเอาอยู่บ่ คันพ่อใหญ่ฝรั่งมาจีบสิเอาอยู่บ่ ถามวุ้นเส้น
พ่อใหญ่ฝรั่งมาจีบเอาอยู่บ่
บ่แล้ว ก็สิเอาไอ้ยักษ์นี่แล้วเป็นผัว
นะ แน่ <laughs> โอ้ย ดีใจตินี่
บ่ กูเสียใจว่าเขาเอากูเป็นผัว
ไอ้ยักษ์ ตายแล้ววุ้นเส้นเอ้ย ผู้ชาย ผู้ชายญาติกัน
โอ้ย กระโปรงผู้ชายลุ่มล้อม ตอนนี้มีแต่คนมา
ใส่ชุดอีหยังนี่ถามเนี่ย ฮะ
ใส่ชุดมาเฮ็ดงาน บ่มี
พี่น้องงามอยู่บ่ชุดนี่ งามบ่
เป๊ะ
อืม
เป๊ะบ่เป๊ะก็เป๊ะไปก่อนแล้ววะ สว่าสิใส่ชุดดีๆ มานั่นน่ะพี่น้อง มันบ่มี
อันนี้ชุดบ่ดีแม่นบ่
เออ อันนี้ยังบ่ดีเด้อนี่ ชุดสิดี ชุดสิดีสิบ่แบบเป๊ะเวอร์เห็นบ่
โอ้ เป็นหยังคือบ่ใส่แบบเก่ามื้อมาที่แรกแหม
อันใด
มากมากกันชุดที่ว่าน้องวุ้นเส้นใส่ชุดแรกพี่น้อง ที่ว่าเขามาเล่นมื้อแรก เสื้อแขนยาวอันนั้นนะ
โอ้ ของยายฝนน่ะ
เออ นั่นล่ะ งาม ใส่แบบนั้นล่ะหุ่นดี
โอ้ โอ้
มันเชฟมัน
ตอนนี้หุ่นน่ะเริ่มสิไปละ
มันบ่เริ่มดอก มันไปแต่โดนแล้วอีหล่าเอ้ย
มันไปตั้งแต่ 2 เดือนแรกแล้วติ
มื้อนี้เฮากะทำงาน
จ้า
ก่อนปีใหม่เนาะ เร่งจากที่เฮาเร่งงานถ่ายงานมาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง
บ่มีมื้อใดได้หยุดได้หย่อน
เออ กะมีอยู่ อาทิตย์ละเทื่อ
แม่น
หยุด แต่ว่าบัดทีนี้ปีใหม่ก็สิหยุดให้น้องวุ้นเส้นไปกินปีใหม่ พี่น้องก็ไปกินปีใหม่
สิมีคลิปให้ชมคือเก่าแหละพี่น้องหยุดไปกินเฮาก็ถ่ายไว้อยู่
แต่ว่าเฮาถ่ายคลิปไว้แล้วก็สิตัดลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆ
อืม จ้า
แต่ว่าช่วงพักผ่อนเฮาก็พักผ่อน ช่วงงานเฮาก็งานจั่งซี้นะคะ
แม่น
ผู้ใดมีความคิดเห็นว่าน้องวุ้นเส้นอ้วนขึ้นนี่ก็แจ้งมาแหน่เด้อ
สิได้ลดน่ะนะ
บ่แล้ว
โอ้ย
สิได้หายมันสิได้บอก
ให้กินต่อติ
ให้กินต่อซั่นไอ้ยักษ์ว่า
ไอ้ยาเจ้าคือบอกกับเมียเจ้าจั่งซี้ ข่อยบ่ให้เจ้านอนนำอีกละ
ตายแล้วไอ้ยักษ์จะเป็นเมียเขาแล้วเด้อจะเป็นผัวแล้ว
ทุกคืนเจ้านั่นลุกขึ้นมา เจ้าบ่เห็นสิมาเอาข่อยเลย ลุกขึ้นมาเหี่ยวว่าซั่นอ้ายเหี่ยวบ่หวิดไปเหี่ยวใส่ขวดวันนี้แหม พี่น้อง เข้าไปเห็นห้องผู้บ่าว เหี่ยวใส่ขวดไว้เกิดมันไปลงกิน
เออ
ห้าแดกดากวันนี้
ว่ามันเบียร์ติ
เออให้มากินเบียร์นี่ ไอ้ฝนดมไปดมมาเอ้าเหี่ยวบักงักเลย หัว
เป็นตาหน่ายเนาะสู โอ้เนาะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็ให้นางเอกเฮาหนีบผมหนีบผาง
จ้า หนีบ
หนีบซุสิ่งซุอย่าง
หนีบอ้าย
เอามื้อนี้ยังบ่ได้เด้งเลย1 2 3พุ่นนั่นนั่นพ่อใหญ่ว่านั่นนั่น
นั่นนั่น นั่นกูเคยแห้ง
กูสิอดได้บ่น้อบัดติพ่อใหญ่
เขารักสีเมียกู
คืออั่น ตอนพ่อใหญ่ มาตินมานี่คือแสดงร่วมกันกับพี่น้องก็ฝากติดตามในเด้อมันสิเป็นตลกขบขันขำขันไปนี่ละ
จ้า
ม่วนๆซื่นๆ แต่ว่าเฮาก็ยังคงความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ของนางเอกไว้คือเก่าค่ะ นางเอกก็แรดๆคือแตะกี้นะคะ
ค่ะกระแลดคือกระดะค่ะ
นางเอกน่ะ
เที่ยวค่ะ
อันมี FC จากสวิตเพิ่นโทรมา
ปาด
เพิ่นว่าอยู่พุ่นน่ะแต่ว่าละครมาเปิดมาเบิ่งนำกันนั่งตั้งกลุ่มเลยเพิ่นว่า
อื
ฝากบอกน้องวุ้นเส้นแหน่ว่าซั่น
ม สวิตเซอร์แลนด์บ่
แต่ว่าเพิ่นตีหม้องหนึ่ง
ตีหม้องไหน
เล่นน้อยกว่าเก่าเล่นบ่เก่งคือเก่า
อืม อืม
ว่าซั่นเพิ่นว่า
เล่นบ่เก่งตรงใด
หันหน้ามา
มื้ออื่นพ่อใหญ่สิได้เมียหาหลานทิ้งเมียเรา สิแต่งเขาพอขวัญมื้อนี้เด้อนี่
ความน่ารักก็มีคือเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าความอ้วนติมันขึ้น
แม่นลดอยู่บ่กินข้าวกินน้ำสองมื้อละ
ฟังมา
กิน กินนิดนึงมันก็ลดไป
ลดจักโล
2 ขีด
โอ้ยเขาบ่เอิ้นว่าลดดอก
2 ขีด
มึงได้เขาเอิ้นว่าลดเดี๋ยวนี้
ลด2 ขีด
สองขีดเขาเอิ้นว่าแบบนั่นซื่อๆ มันเคลื่อนหน่อยๆ
โอ้ย โอ้ยปวดฉี่โอ้ยโอ้ยลืมมาอันนี้อยู่
เอาจะแต่งตัว
ไปกันเด้อค่ะเดี๋ยว บ๊ายบาย
น่าฮักเด้อล่ะเนาะใส่จั่งซี้ก็ได้ แบบท้องดู หันหน้ามา กระเลิงมากเลยนะเธอ
โอ้ยอยากไปเที่ยวเว้ยไปเล่นน้ำ
ไปเที่ยวไส
อยากไปเล่นน้ำ
หนาวปานนี้
อยากไปเล่นน้ำพี่น้องวุ้นจะไปถ่ายบิกิใส่บิกินี่ผู้ใดอยากให้วุ้นใส่บิกินี่
เออ
คอมเมนต์เลยสิไปใส่บอ
มั่นใจ มั่นใจ
มันใหญ่
แม่นี่มั่นใจว่าแม่สิถ่าย ช่องปลิวยากเลยเนี่ย
เขาก็สิถ่ายแบบ
แต่ว่าก็อยากถ่ายนี่เนาะวุ้นเนาะ
อย่ามันปิว <laughs> บ่มีงานเฮ็ดเลยเด้
ลองบ่ฮึ
ลองพี่น้องผู้ใดอยากเห็นให้วุ้นใส่คันคลิปนี้ถึง100,000วิว
บ่เราใส่แบบอันนั้นไง บุย
วุ้นสีใส่
อีหลีคลิปเนี่ย
แม่นคลิปนี้คันถึง100,000วิววุ้นเส้นสีใส่บิกินี่เอาขึ้นหัวปกคลิปไว้เลยว่าถึง100,000วิววุ้นเส้นจะใส่บิกินี่
โอ้ให้ขึ้นปกเล่นบ่
แม่นคันบ่ถึงแสนสิบ่ขึ้นสิบ่ใส่
บ่ใส่
ภายใน
อีหลีนี่
2 อาทิตย์ ให้เวลา
ให้เวลา2 อาทิตย์ถ้าคลิปขึ้น100,000วิว
แม่น แม่นพี่น้องต้องซอยปันเด้อผู้ใดคันคลิปนี้ขึ้น
อันนี้ช่องมักม่วน channel
แมนคันขึ้น100,000วิวนะวุ้นจะใส่บิกินี่
โอเค
โอเคบ่
สัญญา สัญญา
สัญญา
ไม่ต้องสัญญา
พี่น้องสัญญา
สัญญาเลยเด้อ
ใช้เวลา2 อาทิตย์คันยังบ่ถึงวุ้นบ่ใส่เด้ให้ฟ้าวมาปั่นคลิป ให้ปั่นให้คลิปวุ้นเส้นหลายๆแล้วก็สิใส่บิกินี่ให้เบิ่ง
แล้วก็สิถ่ายรูปลงให้เบิ่งพร้อมเพราะว่าเราซื้อเลนส์มาใหม่สวยมาก
แมน แมนแพงเด้อค่ะว่ามันถูก
เดี๋ยวสิมา
ซื้อเลนส์มาถ่ายพี่น้อง
อัพภาพความเซ็กซี่ของน้องวุ้นเส้นให้เบิ่งนะคะ
จ้า
อันที่คำเว้าใดๆทั้งสิ้นที่ว่าเฮาเว้าเล่นเว้าหัวกันพี่น้องก็อย่าถือสาเด้อเพราะว่าเฮาก็ เว้าหยอกกันจั่งซี้เป็นเรื่องปกตินะคะ
แมน แต่นิสัยทุกเข้าว่าเป็นจังซี่ดอกเป็น
แต่ว่าสันดานเป็น
โอ้ยตัดมุกก่อนเลยสิ
พี่อ้ายพามา
มันว่าเป็นดอกแรกๆสิหลังๆมามันเป็น
เออ เอาจบคลิปจุ๊บ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะสำหรับ FC ทุกคนนะคะปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ